สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอฟซีทุกคนเดอ้อที่เข้ามาหัดสม้มเนาะมื้อน,นี้สบายดีตอนค่ำเนาะมืดแล้ว,ลวพี่น้องสบายดีเดอ้อมื้อนี้น้องทีกษีผ่าทุกคนไปเบิง่งน้องทีสิบปอกการนางแมงวางเนาะสักก็ที่จะไปบ้านนี้แหละพี่น้องตอนนี้ก็ค่ำแล้วนุ่งเสือเ้อแขนสั้นอากาศฮอ,อทฮอทเลยจะไปนะเบิ้ง ใส่เซลซิคซีขนาดนว่าหนักโค้อันนี้ก็โค้เนาะอันนี้ก็โคลเนาะพี่น้องเนาะลงไปโซดมูอยู่ลุ้มพูนเดี๋ยวไปน้ำกันเนาะว่าไปทางเลอทางเลอปะ่ะโค้ก็บมีมีสายเนาะอุ้ยแต่าสายก็สายขาดสายเห็นพี่น้องอยากซื้อใหม่ก็ยังบ่มีเงินซื้อกูอยู่พอซื้ออยู่ได้เพราะว่าเวลาไปการไปยังก็มันแบบ แบบนี้นะมาใส่หัวแบบนี้มันจะคากแต่แบบนี้มันชีได้ถือเอาลำบากอยู่กบนนะบไม่ทัาไใจเนาะได้เข้าไปสอนมูกันอยู่รุ้มลดโดนทางลงเซ่พล่ดงลงพิณเอาโดนแมงวางอยู่กะบมูกะทางพลัเพราะว่ามูกเขาโดนไก่หน้าก็เลยพายคลองไปเนาะอะเนี้ยพอดี เดี๋ยวไปเบิ่งเดี๋ยวไปเพิ่นอันเจ้กสิว่าอันเด็กพี่น้องเดี๋ยวไปเพิ่นมูกันเลยนะปะนี่ทางไปถทางไปจักน้ำเนะขาเนาะเขาแนวเพิ่ดมูอยู่ทางพีเโาบปกว่เด็กผีน้องบ่ม,มีสายไปการไปรยังก็ยากอยากได้ข้อมไม่อยู่ แบบมีสายเัน้นอย่างบอกมีเงินซื้อชิดได้ลงไปการแถวแคบแต่ฟังเส้แถวกกย่างผลอับสน้ำพอมันยูอยู่แถวนั้นถ้าก็ชิดได้าทาม,มูประมาณทาม,มูอยมมู่มงนี่แหละเดี๋ยวพี่น้องเฮิร์มูก็มีรักษาฝมีรัก เฮ้นพ่อนงเให้ทันได้แล้วเากาชินอังท่าแค่ทางนี่เดี๋ยวหาสิยืนท่าก็แป๊บนั้นเนาะท,ท่าเป่นเต่งตัวไปายร่งดิพร้อมไมจ๊ะหนงาไมา่เนาะยังหาการสไดายกอ่กอก ยังเดมก็มาแ้บพี่น้องทางนี้ปะปะทางพี่วัดสีทามู่ดีมากพอดีมาเล่นอะขามาเผาอเลยไรถ่ายทางมาเนาะเราวะ่ะ ต้องมาตาวเองจะนั่งมันขึ้นเบิร์ตจะเลื่อยขามาหากได้นางเดียวไม่ขาเมื่อจังท่านะคงขึ้นไปกับสี่ห้าหกคนถอากาศฮอนฮอนในมหาการดียุงเด้อหลอนโหนี่ยบ่ มากกับบริเทไทยเนาะแต่ว่าได้พผ่านน้ำผ่านโฮพผ่านสีปีนโฮห้ามโห้าม,มาจอกนำมาจับบุไปเลยนะห้ามไปตู้สีบิดเดหากมันอยูปป่ปบแถวกุ้งไม้แบบนี้เด็ดพี่น้องอันนี้นะ่มันห้างเลยมันถอดกระตูมมันละซาบซาบของมันเนี่ย Họt mì mì thì nữa nó rồi, ừ. đây là bà Tôn Đây Hoàng, nàng mà ừ. Hết nó ตายตาเมันงออยู่ตากมกุกไม้แบบนี้ถ้าเห็นอันนี้ันบอกเห็นเลย ชุดตอนนี้ก็เหน็นแล้วนี่นี่เราเอามันสิเป็นัวแบบนี้เันบอกนางมันติงตีงมานดิก็วเราเอาห้าคองลงไปนะนาะนั่งนุ๊กจะหาเต้าไปตันี้ มูล,ละลายคนมน้นหากินตามปลาตามโดงนี่แหละคือฉีดได้นะพ,พวกทางหน้าสคือฉีดได้นะเจ้าพ้นได้ได้พเพราะไอ้บุญน,นะเอาสิไม่ได้ละได้นางสง,ง่างโอ้โหนางมาได้ปองปูกับปั้มยัง มันก็ไม่ใสหลอกขับหมดแล้วมแมเราพี่น้ปากแห้งแล้งเบิ่งกระชิมี่แต่มันมีมีโอ้ ยานตีนเลยเท้านีน่อรเวลามือแล้วนี่แยันตีนแลนดนี่ต้องไปทากนันเถอะน้องเวลามือลกลอด ác, các quá, bùi tập phong sây để mình sưu khát tin bơng để giẹp nám cho nó, cướp cả, nữa เกือบขาดเฮยมือเลยนพน้องต่อได้ฮะก็ยังกล้เสียฮอทิึ้นแล้วเมื่อยหลายเกือบกระหาดถือตีนเป้าเอาแง่งผู้เดียวเลยนพน้องเพราะว่ามู่กันเมื่อเทอมเมื่อไรเฮิขึนอ,อ,อยู่ทั้งพุ้นทางล้มุ่นละแล,ะเล้เขินน้องทีอยู่พี่ เีมอเดมอบัตรคถบเกีนทีเป็นนดอร์มัดอราอาานเฮอแตะเอเตเอเก็บน้ำยางมาหดเฮิรแล้ว เกือบม่ครูเดีพี่น้องโชคมันจะไปโรงเรียนแต่แบบมึงชุดท้ายก็หักซ้ำบ่มีเกือบสิใไ่แล้วนะหาดแล้วพี่น้องสภาพเบิกเอาตามเห็นเนาะมันได้ค่ะจะไปกินน้ำก็แล้พี่น้องฮ้อนเฮงจุดท้ายสีเบิง่งประมาณพี่น้องบ่ได้หลายบ่ได้กินเยอะ เด้กเมล์มันก็เด็นางมันเนาะเด็ก <c oughs> พี่น้องตอนนี้ฮะก็มาหอดเพินหอดซานเป็นที่เรียบร้อยแล้วและฮะก็จะได้จบคลิปแล้วเนาะตอนนี้เป็นเวลาอันสิบโมงยังแลวเนาะพี่นอ้อ,นองก็เลยมาหอดเพินแล้วหอดเินหอดซาแล้วฮะก็สาวเมยน้อยนึงเนาะฮะก็ต่อน้องทีก็อยากน้ำเนาะ อยากน้ำแห่พอ่พีน้องเอ้ยได้ลืมถือน้ำไปกินเนาะอากาศมันฮ้อนในยามกลางคืนหากเราเลยมากินอยู่เฮิร์ดพี่พี่น้องน้ำเต็มตู้นักที่กินจะลงนเคืงกินลายน,นี่พี่น้อง mm hmm. แล้วหากเราที่จะจบคลิปแล้วเดอ้อฮ้อนแห้่หากเขอลาดโตไปอาบน้ำอาบน้ำในเนาะคันคายเกือบกะสภาพเกือบกะ เดี๋ยวจะให้เพิ่อีกเธอพี่นอ้องน่ะมีเกืกอบยูคูเดียวหล่คูนี้กันน้องทีซบเปื่อเห็น,นอ,อน,น,น,อน,น,น,นยูคูมื้อขาดซ้ำบ่มีหัดเกือบสิส่บ่มีหัดเกือบีิถือเนะมันได้ตามเอฟซีเห็นนี่แหละหัดคาดปัญญางนาะขอโทษขอภยัยเดอร์ถ้าเยอะกันในใี่้เพิ่งก็ะขอ ขอขออภัยเอฟซีทุกคนและพี่น้องเด้ออยจะทูาสาก,กันเนาะมันหาดอีลีเฮ้ยนะบริตตังใจเหาะมันหาดอันนี้การขอโทษขอภขอภัยอีกเธอหนึ่งและตอนนี้เฮาก็จะไปหาอาบอาบน้ำอ,ำอำาบน้ำหน้าจพี่น้องคันค่ายแห้งมุดมัดและคลิปนี้ก็ขอจบสามดเดือนพี่น้องเยอะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ กดติดตามและกดติดต่คา่ายให้น้องที่พร่าม่กำลังเจอคลิปต,ต,ต่อไปเนาะและะ้วก็คอบครัวครอบเจอหนุ่เอฟทีทุกคนที่ข้ามเบิ้งรับส้มและเบิ้งโฆษณาของน้องที่มาจนหออทุกวันนี้ก็ขอให้เอฟทีทุกคนและพ่พอแม่พี่น้องเบิ้งน้องที่ไปจนเบิ้งน้องที่ไปจนรอดและะ้วก็ ขอให้เอฟทุกคนฝากไปกดไลค์กดติดตามไปนำกันตลอดขอให้เอฟทีมีกำลังใจกำลังเจอรับกนเนอะและขอจบคลิปเท่านี้เดี๋ยวพี่น้องเด้อขอลาและบ๊ายบายบอกเจอกันคลิปหน้าเด้อ